ห้องชุบนี่คือเหมือนห้องแต่งตัวพูดง่ายๆเหมือนการใส่เสื้อผ้าให้สินค้าสีนั้นสีนี้สินค้าชิ้นนี้เราสมควรจะแต่งประมาณไหนให้มันดูดูดี งานขัดที่ดีนะคะมันอยู่ที่ช่างประสบการณ์ของช่างขัดเท่านี้ลูกผ้าเท่านี้ใต้ท้องแหวนต้องขัดเครื่องมือแบบไหนต้องลงไปในซอกถ้าไม่ถึงซอกงานก็ออกมาดำการขัดทองขาวก็ยากในการที่เราจะทำให้เงามันไม่เหมือนทองสีเหลืองนะคะทองเก้าสิบไม่เหมือนกันทองขาวเนี่ยจะไม่ค่อยเงามันอยู่ที่ฝีมือของช่างว่าจะทำยังไงต้องแหย่ไปตรงไหนตรงไหนไม่ถึงเราก็ย้ำตรงนั้นใหม่อีกทีหนึ่งให้มันถึงเพราะว่าถ้ามันถึงอ่ะน้ำยามันก็วิ่งเข้าไปถึงที่สุดมันก็จะทำให้งานออกมาดีค่ะ การที่เป็นช่างขัดไม่ใช่ว่าใครก็มาทำได้ไม่ได้นะคะคือมันอยู่ที่ว่าคุณมีใจรักที่จะทำหรือเปล่าที่จะฝึกหรือเปล่าเอียงซ้ายเอียงขวาขัดมากขัดน้อยขัดด้านนี้ไปดีไหมหมุนเท่านี้ทองยุบไปมากหรือเปล่าหน้าเพชรหน้าพลอยระวังค่ะ มันระวังเหมือนกันหมดน้องเพชรอะจะว่าเราทำส่งๆมันก็ไม่ใช่เล็กๆไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเม็ดใหญ่เราก็ต้องระวังพลอยเราก็ระวังอย่างเป็นต้นว่ามรกตอย่างนี้จะต้องไม่ให้ช่างฝังฝังลงไปถ้าเป็นเม็ดใหญ่เพราะว่ามันโดนความร้อนไม่ได้เลยหม้อต้มมันร้อนนะเอามาลงหม้อตื้นอย่างนี้ค่ะหม้อตื้นมันเย็นนะคะตื้นปุ๊บเนี้ยถ้าคุณไม่ระวังมันก็แตกต่อให้เป็นเพชรก็แตกได้ค่ะ สุขของพี่ต้องบอกด้วยเหรอ น้ำยาแต่ละที่ไม่เหมือนกันร้านชุบทั่วไปถ้าเขาก็จะใช้น้ำยาที่ราคาถูกพี่ไม่ใช้ค่ะนิกเกอร์ข้างนอกเขาใช้กันแล้วเขาก็จะมาหลอกลูกค้าว่าเนี่ยมันเป็นชุบโรเดียมนะคะเนี่ยที่จริงมันไม่ใช่ค่ะมันเสียหายกับตัวงานมากค่ะเป็นน้ำยาที่กัดเพราะว่าราคามันถูกคุณภาพมันก็ออกมาไม่ดีต่อให้เราเอางานทองชุบอ่ะมันจะออกมาเหมือนเราชุบงานเงินนั่นคือเกรดน้ำยาไม่ดีพอลูกค้าเอาไปสวมใส่อย่างเงี้ยแป๊บเดียวค่ะสีการชุบอ่ะจะหลุดลอกไปเพราะว่าน้ำยาคุณภาพมันต่ำแต่น้ำยาของเรานี่มันไม่ใช่ค่ะน้ำยาของเราใช้น้ำยาเป็นคุณภาพดีคุณภาพสูงมันจะไม่ดำจะไม่หมองมันจะออกมาเงาสวยวิ้งคุณจะใช้กี่ปีอ่ะห้าปีสิบปีรับรองได้ว่ามันยังสวยอยู่ค่ะ จริงค่ะทองขาดอยู่แล้วยังไงก็ต้องขาดอยู่แล้วเพราะว่ามันสึกหรอไปในขี้ขัดแหวนวงหนึ่งชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยขุดออกไปเยอะเกินไปก็ต้องเรียกคุยกันแล้วไม่ได้นะเราเป็นช่างอะทำให้ทองหายน้อยที่สุด save ทองให้ลูกค้าเนี่ยการบิดในการขัดรอบเดียวค่ะอยู่ที่น้ำหนักของพี่ด้วยคือเราไม่ต้องไปลงซ้ำๆย้ำๆทองมันก็จะสึกน้อยค่ะ การที่เราเป็นอาชีพนี้อาชีพช่างทำจิวเวลรี่เนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์ในอาชีพของเราทำเราทำอยู่กับของราคาสูงของพวกนี้มันล่อตาล่อใจอะสำหรับทุกคนอะมันเป็นเพชรแล้วมันเป็นทองอะเราต้องซื่อสัตย์ในอาชีพของเราเราจะอยู่ตรงไหนเราก็อยู่ได้ในอาชีพของเราที่เราทำ